จ้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้น้องเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็เขานอนกรนค่ะ
อืม
ก็คือจริงๆเนี่ยรักษาน้องเนี่ยแบบ กินยาแก้ภูมิแพ้อะไรเงี้ยค่ะมาต่อเนื่องแบบประมาณ2 ปีละ
อ๋อ
แต่ก็จะเป็นแบบรักษาที่นู่นก็จะเป็นแบบมีหยุดยาเป็นช่วงๆอะค่ะส่วนใหญ่หมอจะให้ทานประมาณ2
ค่ะ
เดือนแล้วก็หยุด
อืม
พออาการเริ่มกลับมาใหม่ก็ไปรับยาอะไรเงี้ยค่ะ
นอนกรนนี่ในโดยเฉลี่ยนี่1 สัปดาห์นี่นอนกรนสักกี่คืนนะคะ
จริงๆเขากรนทุกคืนนะ
นอนทุกคืนมี
แต่เราตอนแรกอะแม่เข้าใจว่าคือเขาวิ่งเล่นแล้วเหนื่อย
ดัง อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่หลังๆก็จะเริ่มแบบมีกระตุก กระตุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ยังคิดเอาเองเข้าข้างตัวเองอยู่ว่าลูกแบบละเมอ
การตรวจในร่างกายของเด็กที่มีภาวะนอนกรนเนี่ยนะครับเราจะตรวจดูตำแหน่งของทางเดินหายใจที่มีการอุดตันนะคะตั้งแต่โพรงจมูกลงไปหลังโพรงจมูกต่อมทอนซิลนะคะโคนลิ้นนะครับตำแหน่งหลายๆตำแหน่งจะเป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดภาวะการหายใจอุดกั้นได้นะคะเราตรวจดูเพื่อจะหาตำแหน่งที่ทำให้เกิดปัญหาตรงนี้แล้วทำการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นการตรวจ sleep test นะครับ
ค่ะ
ตัวเครื่องมือก็จะมีการติดสัญญาณต่างๆหลายๆที่อย่างที่ศีรษะนี่คือติดดูเรื่องคลื่นไฟฟ้าสมองดูว่าเด็กหลับได้ลึกหลับได้ตื้นลึกมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สายที่สำคัญอันนี้ก็คือเป็นการวัดการหายใจตอนนอน นะครับ
ค่ะ
เพราะในเด็กเนี่ยในช่วงที่นอนหลับโดยบางช่วงการหายใจอาจจะลดน้อยลงเรียกว่าหายใจแผ่วหรือว่าอาจจะมีหยุดไปเลยซึ่งอาจจะไม่เหมือนในผู้ใหญ่ที่จะมีเสียงกรนแล้วว่ามีเสียงสะดุดแรงๆเด็กเนี่ยจะเสียงจะเบากว่าอันนี้
อ๋อค่ะ
ลักษณะการ ตรวจดูเรื่องหยุดหายใจเนี่ยก็จะดูได้ละเอียดกว่านะครับ